ยมกปาฏิหาริย์ ปริจเฉท ที่ 22 ตถาราชค หัน คันตวา ในกาลครั้งนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาค พระองค์ เสด็จไปสู่เมืองราชคฤห์ ทรงประทับอยู่ในเวฬุวันมหาวิหาร ครั้งนั้น ยังมีเศรษฐีผู้หนึ่ง อยู่ในเมืองราชคฤห์ เศรษฐีนั้น ลงเล่นน้ำในคงคา จึงให้ขึงซึ่งข่าย เป็นรั้วล้อมท่าที่ตนอาบน้ำ เพื่อจะกันเสียซึ่งอันตรายต่างๆขณะนั้น ยังมีจันแดงต้นหนึ่ง บังเกิดอยู่ใกล้ฝั่ง น้ำเซาะราก ก็โค่นลอยมาตามกระแสน้ำ กระทบศิลาก็หักเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ แต่ท่อนหนึ่ง เป็นปุ่มกลมโตเท่าหม้อถนน มีตะไคร่น้ำจับหุ้มโดยรอบ ลอยลงมาติดอยู่กับข่าย เศรษฐี จึงให้คนทั้งหลายยกขึ้นมา จึงถามว่า นั่นจะเป็นอะไร ครั้นเศรษฐีรู้ว่าปุ่มไม้ จึงให้คนถากออกดู ก็รู้ว่าแก่นจันแดง มีราคามาก กิริยาว่าเศรษฐีนั้น จะเป็นมิจฉาทิฏฐิ หรือสัมมาทิฏฐิ ก็ไม่ใช่ จึงมาคิดในใจว่า คนทั้งหลาย พูดกันมากว่าคนนั้นเป็นอรหันต์ คนนี้เป็นอรหันต์ เราจะกลึงปุ่มจันทร์ให้เป็นบาท แล้วก็ยกขึ้นไว้บนอากาศ ใครเป็นอรหันต์ ก็เหาะมาเอาไป เราจะได้ เป็นที่ไหว้นมัสการ เศรษฐีคิดแล้ว ก็ให้คนกลึงปุ่มจันทร์ ทำเป็นบาท แล้วก็เอาไม้ไผ่ต่อๆกัน ขึ้นไปสูง60 ศอก เอาบาทไม้จันทร์ ขึ้นแขวนไว้ ให้คนร้องประกาศทั่วไป ว่าใครเป็นอรหันต์ ก็เหาะมาเอาบาทจันทร์ลูกนี้ไป ครั้งนั้น ยังมีครูทั้งหก มี บุรณกัสสปะเป็นต้น จึงว่าแก่เศรษฐีว่า บาทนี้สมควรแก่เรา ท่านจงให้บาทนี้แก่เราเถิด เศรษฐีก็ไม่ให้ ว่าผู้ใด เหาะได้ ก็เอาไปเถิด อยู่มาถึง วันที่กำหนดหก นิคันธนาถบุตร ก็ใช้ศิษย์มาว่าแก่เศรษฐี ว่าบาตรนี้ ควรแก่อาจารย์ของเรา ท่านอย่าให้ต้องทำปาฏิหาริย์เหาะมาเลย ด้วยของเล็กน้อยเท่านี้ ท่านจงให้เสียด้วยความเคารพเถิด เศรษฐีก็ไม่ให้ ว่าใครเหาะมาได้ ก็เอาไปตามความปรารถนา ภายหลัง นิคันธนาตบุตรมาด้วยตนเอง จึงสั่งลูกศิษย์ว่า เรายกมือยกเท้าขึ้นทำท่าจะเหาะแล้ว ท่านทั้งปวง จงห้ามเรา ก็ยึดมือยึดเท้าเราไว้ ว่าท่านจะเหาะขึ้นไปทำไมกับของเท่านี้ สั่งแล้วก็พากันมาสู่สำนักแห่งเศรษฐี พูดจาแก่เศรษฐีแล้ว ก็ขอซึ่งบาตร เศรษฐีก็ไม่ให้ จึงลุกขึ้น ทำอาการจะเหาะ ศิษย์ทั้งหลาย ก็พากันห้ามปรามเข้าฉุดคร่า เหมือนสัญญาที่สั่งกันไว้ นิคันธนาตบุตร จึงว่าแก่เศรษฐี ว่าเราจะเหาะ ศิษย์ทั้งปวงเขาไม่ให้เราเหาะ ท่านจงให้บาตรแก่เราเถิด เศรษฐีก็ไม่ให้ แต่พวกเดรัจฉีไปทำความเพียรอยู่ถึง6 วัน ก็ไม่ได้บาตร สัตตเมธิวเส ครั้นถึงวันที่7พระโมคคัลลาน กับพระปิณโฑลภารทวาชเถระ เข้าไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ ไปยืนห่มคลุมจีวรอยู่บนศิลาใหญ่แห่งหนึ่ง ได้ยินนักเลงทั้งหลาย พูดกันว่า ครูทั้งหก กล่าวยอยกว่าเป็นอรหันต์ เศรษฐีเอาบาตรจันทร์ขึ้นแขวนไว้ ว่าใครเป็นอรหันต์ จงเหาะมาเอาไปเถิด จนล่วงมาถึง7 วันทั้งนี้ ก็ไม่มีใครจะเหาะไปเอามาได้ เราทั้งปวง พึงรู้เถิด ว่าในโลกนี้ ไม่มีอรหันต์เป็นแท้แล้ว ตั้งสุตตวา พระเถระทั้งสององค์ได้ฟังดังนั้น พระโมคคัลลาน จึงว่าแก่ พระปิณโฑลภารทวาช ว่าดูกรอาวุโสท่านได้ยินหรือไม่ ถ้อยคำนักเลงทั้งหลาย กล่าวดูหมิ่นประมาท พระศาสดาท่าน จงเหาะไปเอาบาตรมาให้จงได้ เมื่อพระโมคคัลลาว่าดังนั้นแล้ว พระปิณโฑลภารทวาส ก็เข้าสู่จตุตถญาณ อันเป็นบาทะ แห่งอภิญญาณ กระทำปาฏิหาริย์ เหาะขึ้นไปบนอากาศ สูงได้3 คาพยุต กับทั้งแผ่นศิลาใหญ่ ที่ยืนเหยียบอยู่นั้น ก็เลื่อนลอยขึ้นไปด้วย ราวกับว่านุ่นและสำลีปลิวขึ้นไปตามลม แล้วก็เหาะเวียนรอบพระนครเมืองราชคฤห์ ชนทั้งหลาย กลัวศิลาจะตกลงมาทับ ก็พากันเอากระด้งตะแกรงขึ้นบังศีรษะ ครั้นถึงวันที่7พระเถระ ก็ทำลายแผ่นศิลา ออกมาแสดงกายให้ปรากฏเหาะลอยอยู่บนอากาศเวหา ชนทั้งหลายก็พากันร้องว่า พระผู้เป็นเจ้าจงจับไว้ให้มั่น อย่าให้ตกลงมา พระเถระเจ้า ก็เอานิ้วเท้าคีบแผ่นศิลาอันใหญ่ แล้วก็ขว้างไปให้ตกลงอยู่ที่เดิม พระผู้เป็นเจ้า ก็เหาะลอยอยู่ตรงหลังคาเรือนแห่งเศรษฐี เศรษฐีเห็นอาการดังนั้น ก็หมอบลงกับพื้นพระสุธา จึงมีวาจาร้องอาราธนาว่า พระผู้เป็นเจ้า จงลงมาเถิด เมื่อพระเถระเจ้า จงลงมาจากอากาศ จึงให้นั่งเหนืออาสน์อันสมควร แล้วจึงนำบาตรที่แขวนลง ไปใส่จตุมธุรสให้เต็มบาตร น้อมเข้าไปถวายแก่พระเถระ พระเถระ ก็รับเอาบาตร แล้วก็บ่ายหน้าไปสู่วิหาร มหาชนทั้งหลายที่ไปในที่อื่นๆไม่ได้เห็นซึ่งปาฏิหาริย์ ก็พากันมาอาราธนา ให้พระผู้เป็นเจ้า ทำปาฏิหาริย์ พระมหาเถระก็กระทำซึ่ง ปาฏิหาริย์มีประการต่างๆแล้วก็กลับไปสู่วิหารดังเก่า สมเด็จพระพุทธเจ้า ได้ฟังเสียงมหาชนอื้ออึง จึงตรัสถามพระอานนท์ว่าเสียงอะไร พระอานนท์ก็ทูลซึ่งเหตุนั้น ตั้งแต่ต้นจนอวสาน พระศาสดาจารย์ทรงทราบ จึงติเตียน และให้ทำลายบาตรจันทน์นั้นเสียให้เป็นจุณ แล้วแจกภิกขุสงฆ์ทั้งหลาย ทำโอสถใส่จักษุ แล้วก็ทรงบัญญัติห้าม ไม่ให้สาวก ทำปาฏิหาริย์ ติตทิยา ฝ่ายพวกเดียรถีย์ทั้งหลายรู้ซึ่งการ จึงเที่ยวประกาศพวกชาวบ้านว่า เราทั้งหลายไม่แสดงคุณในตนให้ปรากฏแก่ท่านทั้งหลาย ด้วยเหตุแต่บาตรจันทน์มีประมาณน้อย สาวกแห่งพระสมณโคดมมาแสดงซึ่งคุณในตน ด้วยเหตุแก่บาตรจันทน์นั้น พระสมณโคดมให้ทำลายเสียซึ่งบาตรจันทน์ แล้วบัญญัติห้ามไม่ให้สาวกทำปาฏิหาริย์ต่อไป บัดนี้เราจะทำปาฏิหาริย์แข่งฤทธิ์แก่พระสมณโคดม ครั้งนั้น พระยาอชาตศัตรูราชได้ทราบเหตุว่าพระพุทธองค์ห้ามสาวกไม่ให้ทำปาฏิหาริย์ จึงเสด็จมาเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลถาม พระพุทธองค์ทรงแสดงความตามบัญญัติ พระมหากษัตริย์จึงทูลว่า บัดนี้เดียรถีย์ทั้งหลาย จะทำปาฏิหาริย์แข่งกับพระองค์ พระองค์จะทำเป็นประการใด พระองค์จึงตรัสว่าตถาคตก็จะทำปาฏิหาริย์ตามพุทธานุภาพ กษัตริย์จึงทูลว่า พระองค์ทรงห้ามเสียแล้ว จะทรงกระทำปาฏิหาริย์อย่างไรเล่า พระองค์จึงตรัสว่า ตถาคตห้ามแต่สาวกฝ่ายเดียว จะได้ห้ามตัวตถาคตด้วยนั้นหามิได้ กษัตริย์จึงตรัสว่า พระองค์ทรงห้ามแต่ผู้อื่น ส่วนตัวพระองค์ไม่ทรงห้าม ถ้าพระองค์จะกระทำปาฏิหาริย์นั้นจะเป็นอย่างไร พระพุทธองค์จึงตรัสว่าดูก่อนบพิตร เหมือนผลไม้ในสวนอุทยานของบพิตร ถ้าผู้อื่นไปเก็บมาบริโภคแล้วก็มีโทษ ถ้ามหาบพิตรเก็บมาเสวยเองแล้วก็ไม่มีโทษ ความเปรียบข้อนี้ฉันใด มีอุปมายะฉันนั้น เพราะเหตุนั้น ตถาคตจึงจะทำปาฏิหาริย์ตามพุทธประเพณี พระมหากษัตริย์ถามว่า พระองค์จะทำปาฏิหาริย์เมื่อใด พระองค์ตรัสว่ายังอีก4 เดือน ตถาคตจะทำปาฏิหาริย์แทบเมืองสาวัตถีในวันเพ็ญเดือน 8 ด้วยเมืองสาวัตถีเป็นที่กระทำปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายมาแต่ก่อน ฝ่ายเดียรถีย์ทั้งหลายได้ฟังดังนั้น จึงคิดกันว่าอีก4 เดือนพระสมณโคดมเธอจะไปทำปาฏิหาริย์เมืองสาวัตถี เราทั้งหลายควรจะติดตามไป ชนทั้งหลายไต่ถามเราจะได้บอกความว่า เราจะกระทำปาฏิหาริย์แข่งฤทธิ์ แก่พระสมณโคดม พระสมณโคดมหนีเรามา เราไม่ให้หนีไป พ้นไปถึงที่ไหน เราจะตามไปถึงนั่น อะถโขภควา ครั้งนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาค เสด็จออกจากเมืองราชคฤห์มาสู่เมืองสาวัตถี พวกเดียรถีก็พากันติดตามมาเบื้องหลัง ชนทั้งหลายไต่ถามก็เล่าความให้ฟัง เหมือนอย่างที่ตนปรึกษากันมา เดินมาตามมรรคา คลาดกันวันหนึ่ง วันหนึ่งชนทั้งหลายที่รู้ก็ติดตามมา เพื่อจะดูปาฏิหาริย์ ครั้นถึงเมืองสาวัตถี ให้อุปถากเรียรายทรัพย์กระทำมณฑป มีเสาแล้วไปด้วยไม้ตะเคียน หลังคามุงด้วยดอกนิลอุบล บอกแก่มหาชนว่า จะทำปาฏิหาริย์ในมณฑปนั้น ตถากาเล ในกาลครั้งนั้น พระยาปเสนทิโกศล ได้ทราบว่าพระพุทธองค์เสด็จมา ประทับอยู่ในพระเชตุวัน จึงเสด็จออกมาเฝ้าแล้วกราบทูลว่า พวกเดียรถีทำมณฑปจะแสดงปาฏิหาริย์ ข้าพระองค์ก็จะทำมณฑป ถวายแก่พระองค์จะได้ทำปาฏิหาริย์ พระศาสดาจารย์ จึงตรัสห้ามว่าบพิตรอย่ากระทำเลย สมเด็จพระอินทราธิราชจะทำถวาย พระราชาถามว่า พระองค์จะทำปาฏิหาริย์ในที่ใด พระองค์ บอกว่าจะทำปาฏิหาริย์ ในที่ใกล้ ไม้คันธามพฤกษ์คือไม้มะม่วง เดรัจฉีทั้งหลายรู้เหตุว่า พระองค์ จะทำปาฏิหาริย์ที่ต้นไม้มะม่วง ก็ให้อุปถากไปซื้อต้นมะม่วง โค่นขุดถอนเสีย ที่สุดแตกขึ้นมาในวันนั้น ก็ให้ถอนเสีย ปุณทิวเส ครั้นถึงวันเพ็ญเดือน8เวลาเช้า พระพุทธองค์เสด็จเข้าไปในพระนคร พบคนรักษาสวนอุทยานของพระมหากษัตริย์ มีนามบัญญัติชื่อว่า นายคันธบุรุษ ได้ผลมะม่วงสุกผลหนึ่งมาจากสวนอุทยาน มีโอชารสอร่อยหวาน นำมาเพื่อจะถวายพระมหากษัตริย์ ครั้นมาพบพระพุทธเจ้าในท่ามกลางมรรคา ก็มีจิตเจตนาศรัทธาเลื่อมใส จึงมาคิดแต่ในใจ จะประโยชน์อะไรที่จะถวายพระยามหากษัตริย์ ได้สมบัติแต่ในชาตินี้ชาติเดียว ถ้าเราถวายแก่พระพุทธเจ้าแล้ว จะมีประโยชน์ไปชาติหน้าสิ้นกาลนาน คิดแล้ว ก็น้อมผลมะม่วงเข้าไปถวายแก่พระศาสดาจารย์ พระองค์ก็แลดูพระอานนท์ พระอานนท์ก็ถวายซึ่งบาตร พระโลกนาถก็ทรงรับซึ่งผลแห่งมะม่วงด้วยบาตร แล้วสำแดงอาการจะทรงนั่ง พระอานนท์ก็ปูลาดอาสนะถวายพระพุทธองค์ก็ทรงนั่งริมมรรคา พระอานนท์ก็กรองน้ำมาขยำผลมะม่วง เป็นน้ำอัฐบาละถวายแก่พระพุทธองค์ พระองค์จึงสั่งให้นายคันธอุทยาน ปลูกเม็ดมะม่วงลงไว้ในที่นั้น และพระองค์ก็ทรงล้างพระหัตถ์รดลงไป ในขณะนั้นไซร้ เมล็ดมะม่วงก็งอกงามเจริญต้น ทรงดอกออกผลสูงได้50 ศอก มีผลแก่สุกหล่นใต้ต้นออกเกลื่อนกลาด มีรสชาติอันหอมหวานปานมธุรส เห็นปรากฏในขณะนั้น พระมหากษัตริย์รับสั่งให้นายอุทยานอภิบาลรักษา จึงให้นามสมญาชื่อว่า ไม้คันธามมพฤกษ์ พวกนักเลงทั้งหลายได้บริโภคผลมีรสอันโอชา ก็พากันด่าพวกเดียรถีย์มีประการต่างๆ สักโกเทวานามีนโท ฝ่ายสมเด็จอมรินทราธิราชเป็นใหญ่กว่าเทพยดาในสองชั้นฟ้า จึงมีเทวบัญชา ให้วลาหกเทพบุตร บันดาลให้ลมพัดเพิกถอนมณฑปของเดียรถีย์ สั่งพระอาทิตย์แผดรัศมีให้ร้อนกล้า เผากายกายาของพวกเดียรถีย์ แล้วบังคับให้วลาหกบันดาลให้ลมพัดผงเถ้าเท่าธุลีมาตกต้องในกายแห่งพวกเดียรถีย์ เทพยดาทั้งหลาย ก็ทำตามเทวบัญชา พวกเดียรถีย์ทั้งปวงก็ทนไม่ได้ พากันปรารถนาหนีไปในที่ต่างๆ ขณะนั้นมีบุรุษชาวนาเป็นศิษย์อุปถากของปุรณกัสสปะ มาจากนาถือเอาหม้อยาคูกับเชือกเดินมา ปรารถนาจะไปดูปาฏิหาริย์แห่งอาจารย์ ได้พบปุรณกัสสปะอันหนีมา จึงพูดจาสั่งสนทนาซึ่งกันและกัน ปุรณกัสสปะก็ถือเอาซึ่งหม้อกับเชือกจากบุรุษนั้น ลงไปสู่แม่น้ำ เอาเชือกข้างหนึ่งผูกปากหม้อ ข้างหนึ่งเอามาผูกคอ แล้วก็โดดลงไปในน้ำ ทำกาลกิริยา ไปเกิดในอเวจีมหานรก ในกาลครั้งนั้น มหาชน ก็มาประชุมกัน มีปริมณฑลได้36 โยชน์ เต็มไปด้วยมนุษย์ พอเวลาตะวันบ่าย พระพุทธองค์ทรงพระดำริว่า เวลานี้ สมควรตถาคต จะทำปาฏิหาริย์ จึงเสด็จออกจากคันธกุฏิ ทรงยืนอยู่หน้ามุขวิหาร ครั้งนั้น อุบาสิกาชื่อ ขอรณีเป็นอนาคา มารับอาสาจะทำปาฏิหาริย์ พระศาสดาจาริ ถามว่า ท่านจะทำอย่างไร นางจึงทูลว่า ข้าพระเจ้า จะทำแผ่นดิน ในจักรวาลนี้ให้เป็นน้ำ แล้วข้าพระเจ้าจะดำลงไปผุดขึ้นในจักรวาลทั้งสี่ แสดงกายอินทรีย์ให้ปรากฏแก่มหาชน สมเด็จพระทศพลจึงตรัสห้ามเสีย ไม่ให้กระทำปาฏิหาริย์ ครั้งนั้น จุลอนาถบิณฑิกะคหบดี เป็นพระอนาคา มารับอาสาจะกระทำปาฏิหาริย์ พระศาสดาจารย์จึงถามว่า ท่านจะทำเป็นอย่างไร จึงทูลว่า ข้าพระเจ้า จะนฤมิตกายเป็นท้าวมหาพรหมใหญ่ สูงถึง12 โยชน์ จะตบมือบรรลือเสียงให้กึกก้องราวกับว่าเสียงฟ้าร้องในท่ามกลางบริษัท พระองค์จึงทรงตรัสห้ามไม่ให้ทำปาฏิหาริย์ ครั้งนั้น นางสามเณรีองค์หนึ่ง ชื่อว่าจิระสามเณรี อายุได้7 ขวบ เป็นพระอรหันตา เข้ามารับอาสาจะทำปาฏิหาริย์ พระพิชิตมาร จึงถามว่า ท่านจะทำอย่างไร จึงทูลว่า ข้าพระเจ้าจะนำมาซึ่งเขาพระสุเมรุ และเขาจักรวาลและเขาหิมพานต์ ตั้งไว้ให้เป็นลำดับกัน ข้าพระเจ้าจะเหาะออกมาจากเขาทั้งหลายนั้น ประดุจว่าพระยาหงส์ทอง หาที่จะขัดข้องมิได้ เดรัจฉีทั้งหลายได้เห็นแล้วก็จะพากันปรารถนาหนีไป พระจอมไตรจึงทรงห้าม ไม่ให้กระทำปาฏิหาริย์ครั้งนั้น ยังมีสามเณรองค์หนึ่ง มีอายุได้7 ขวบ เป็นองค์พระขีณา เข้ามารับอาสา จะกระทำปาฏิหาริย์ พระองค์จึงถามว่า ท่านจะกระทำอย่างไร จึงทูลว่า ข้าพระเจ้า จะไปจับต้นหว้าใหญ่ อันเป็นธงชัยในชมพูทวีป แล้วจะสั่นให้หวั่นไหว เก็บเอาผลหว้าใหญ่มาแจกให้แก่บริษัททั้งปวง แล้วจะเหาะขึ้นไปดาวดึงส์ เก็บเอาดอกไม้ปาริกชาติในเมืองสวรรค์ มากระทำสักการะบูชา สมเด็จพระศาสดาจึงทรงห้าม ไม่ให้กระทำปาฏิหาริย์ ครั้งนั้น พระอุบลวรรณาเถรีภิกขุณี เป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย เข้ามาขอรับอาสาจะทำปาฏิหาริย์ พระองค์ถามว่าท่านจะทำอย่างไร จึงทูลว่า ข้าพระเจ้าจะนฤมิตกายให้เป็นพระยาบรมจักร ประกอบ ไปด้วยบริวารมีประมาณ12 โยชน์ จะพาบริวารเหาะลอยมาบนอากาศ มาถวายอภิวาท พระสัพพัญญู พระองค์ห้ามเสียไม่ให้ทำปาฏิหาริย์ ครั้งนั้น พระมหาโมคคัลลานเถระเจ้า เข้าไปจะทูลขอกระทำปาฏิหาริย์ พระองค์ทรงถามว่า ท่านจะทำเป็นประการใด จึงทูลว่า ข้าพระเจ้า จะนำมาซึ่งเขาพระสุเมรุ มาตั้งไว้ในระหว่างแห่งฟัน แล้วจะเคี้ยวเขาพระสุเมรุ ดังเมล็ด พันธุ์ผักกาด พระองค์จึงทรงถามว่า ท่านจะทำอย่างไรอีกเล่า จึงทูลว่า ข้าพระเจ้าจะม้วนซึ่งแผ่นดินอันใหญ่ มีอาการดังบุคคลม้วนซึ่งเสื่อลำแพน แล้วจะหนีบไว้ในระหว่างแห่งนิ้วเท้า แล้วจะกวัดแกว่งแผ่นดิน ให้หมุนดั่งจักร จะนำมาซึ่งละสะแผ่นดิน ในภายใต้ มาแจกจ่ายแก่มหาชนทั้งหลายให้บริโภค แล้วจะทำแผ่นพื้นชมพูทวีป ไว้ในมือข้างซ้าย จะนำสัตว์ทั้งหลายไปสู่จักรวาลอื่นด้วยมือขวา แล้วจะทำเขาพระสุเมรุเป็นคันฉัตร จะยกแผ่นดินใหญ่ขึ้นเป็นตัวฉัตร จะถือด้วยมือข้างเดียวดุจบุคคลกางร่ม เที่ยวจงกรมอยู่บนอากาศ พระมหามุนีนาถก็ห้าม เสียมิให้กระทำ ครั้งนั้นพระอสีติมหาสาวกทั้งหลายกราบทูลจะทำปาฏิหาริย์ พระศาสดาจารย์ก็ห้ามเสียมิให้ทำต่อไป ถามว่า เหตุไร พระองค์ จึงไม่ให้สาวก ทำปาฏิหาริย์ แก้ว่า ไม่ใช่นิสัยแห่งสาวก เป็นนิสัยแห่งพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้น อะทะ โพควา ในกาลครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงพระดำริ จะกระทำปาฏิหาริย์ทรมานซึ่งพวกเดรัจฉี จึงนิรมิตจงกรมแก้วในอากาศ โดยยาวตลอดถึงหมื่นจักรวาล เอาเขาพระสุเมรุในหมื่นจักรวาล มาเป็นเสาทองรองรับเพดาน เอาดวงดาว ในหมื่นจักรวาล มาประดับเบื้องบน เอาดวงพระอาทิตย์ พระจันทร์ ในหมื่นจักรวาล มาเป็นประทีปแก้วชวลา เอาทรายแก้วในท้องมหาสมุทรทั้งหมื่นจักรวาล มาเรียรายในพื้นจงกรมแก้ว แล้วพระองค์ ก็เข้าจตุตถฌานะ อันเป็นที่ตั้งแห่งอภิญญา กระทำอิทธิปาฏิหาริย์ เหาะไปบนอากาศ เสด็จลินลาดไปไปมามา อยู่บนจงกรมแก้ว ด้วยปฐวีกสิณ แล้วก็นฤมิตรูปเหมือนรูปพระองค์ ถามซึ่งปัญหา แก้ซึ่งปัญหา ทรงสำแดงปาฏิหาริย์ มีอาการต่างๆนานา แล้วก็ทรงกระทำยมกปาฏิหาริย์ เข้าสู่อาโปกสิณและเดโชกสิณ อย่างท่อน้ำและท่อเพลิงให้พุ่งออกจากพระกาย ในเบื้องหน้า และเบื้องหลัง เบื้องบน และเบื้องต่ำ เป็นคู่เป็นคู่กัน ทั่วทั้งพระสรีระกายเส้นพระโลมา จึงว่าเรียกยมกปาฏิหาริย์ ทั้งอัศจรรย์ ก็บันดาลมีแผ่นดินไหวเป็นต้น เบื้องบนตลอดถึงพรหมโลก เบื้องขวาทั่วทั้งหมื่นจักรวาล มีโอภาสชัชวาลสว่างไปด้วยรัศมี เป็นที่ยินดีของมนุษย์และเทพยดา มีองค์อมรินทราเป็นประธาน กับทั้งเทพยดาในหมื่นจักรวาล พากันมากระทำสักการะบูชา สมเด็จพระศาสดาทำยมกปาฏิหาริย์เป็นอเนกประการ แล้วก็เสด็จลงจากอากาศ ประทับเหนือรัตนบัลลังก์ สูงโยชน์หนึ่งเป็นกำหนด อันปรากฏอยู่บนยอดไม้คันธามพฤกษ์ ในท่ามกลาง บัพพสัตว์ทั้งสี่มีประมาณ12 โยชน์ พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดประทานเทศนา โดยสมควรแก่อัชฌาสัย เมื่อจบ พระธรรมเทศนาครั้งนั้น มหาชนเป็นอันมาก ก็บรรลุซึ่งมรรคและผล ครูทั้งหกและเดียรถีย์ทั้งหลาย ก็พากันปรารถนาหนีไป โดยในดังวิสัชนา มาฉะนี้ จบยมกปาฏิหาริย์ ปริจเฉทที่ 22